สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะยายหลอดแต่วันนี้เป็นเที่ยงวันทันเห็ดฟางนะจ๊ะตื่นสายเด้อสูเอาละจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะโอกาสดีในการเดินทางไปดูฟุตบอลที่อังกฤษกับเจ๊ดำผ่านทางบริษัทเรียลแฟนนั่นเองนะจ๊ะไปดูกันแบบ Triple Match เลยนะแมนยูไนเต็ดเจอกับฐานอากาศคารักเชลซียูไนเต็ดดวลกับบอร์นมัธและปิดท้ายทริปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะยูไนเต็ดรอล้างแค้นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปากับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะบิ๊กแมตช์ยูไนเต็ด3เกมที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแบบจุใจเลยนะจ๊ะช้อปปิ้งเที่ยวแบบ unlimited เดินทางกันวันที่ 5-14 ธันวาคม 2566 เริ่มต้นเพียงท่านละ 219,000 บาท 3 เกมเน้นๆพวกแกเพราะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำติดต่อได้เลยนะที่ Line @realfan789 นะจ๊ะหรือว่าโทรเลยสะดวกกว่านั้นนะ 0859996592 นะจ๊ะ 0859996592 ไปดูบอลด้วยกันมันแน่นอนเจ๊ดำรับประกันอะไรจะกรู อ้าวเร่เข้ามานะจ๊ะสำหรับใครนะที่อยากได้นะคอลเลกชันพิเศษเลยเจ๊ดำ X กับคิวบอยแบบนี้นะจ๊ะแจ็คเก็ต 1,290 บาทนะเสื้อเจอร์ซี่ 890 บาทและแก้วเก็บอุณหภูมิก็ 890 บาทนะจ๊ะจะเหมาทั้ง3 item เลยเจ๊ดำก็ไม่ติดนะหรือจะแยกกันซื้ออย่างละชิ้นอย่างละชิ้นก็ไม่มีปัญหานะจ๊ะสบายมากๆฝากมาอุดหนุนกันได้นะผ่านทาง LINE แอดของเจ๊ดำแล้วสั่งได้เลยที่แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองมีแอดมินคอยดูแลตลอดฝากมาอุดหนุนกันด้วยเจ๊ดำ X Q Boy Collection นะจ๊ะย้ำตรงนี้ว่ามีจำนวนจำกัดนะยี่หอยหลอดนะเอาฝากด้วยกันแล้วกันใครอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำ3เกมเต็มๆที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาก็ติดต่อไปได้เลยที่ Line @realfan789 หรือว่าโทรไปได้ตามเบอร์ที่เห็นเมื่อสักครู่ก็แล้วกันเนาะมาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่พรีเมียร์ลีกของเคนหมวย <laughs> เคนยานะจ๊ะเมื่อคืนบิโก้ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะบันดารีไป 2-0 ไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกของกาหน้ากันบ้างกันแล้วกันนะอัคราไลออนก็แพ้อาซันเต้โกโตโก้ไป 0-1 อีนี้ปิดท้ายกันที่บอลอินเดียนะจ๊ะเป็นบอลถ้วยนะก็ยักหน้าแล้วก็ยักเอวเตะกันทุกวันเลยนะเมื่อคืนนะแจมปูแคชเมียร์เปิดบ้านแพ้ให้กับกูจารัตไป 1-2 นะจ๊ะยักหน้ายักเอวอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวของฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะยังคงเป็นควันหลงหลังจากเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากตอนนี้เนี่ยมุ่งหน้าเข้าสู่ FIFA Day International Break เป็นที่เรียบร้อยหรือว่าเกมทีมชาตินะเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะประการหลังกัปตันทีมของพี่พรีพี่มือมามหาโน่นไหนโจนายแกโพนี่มีแชมป์ลูกการที่รู้สี่แชมป์ลูกการนี้ไม่รู้เก่งมันเตี๋ยวเสมอไปตั้งแต่ไม่ต้องจะได้เยอะโอ้โหเก่งแบบด่าไปเยอะเก่ง ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะก็ล่าสุดออกมาบอกว่าโอ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่จังหวะการทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษของปาสกาลโกรสมิดฟิลด์ของไบรตันเนี่ยที่เหนียวคอโดมินิกเดอะหล่อเหลาเอาการโซโบสไลคว่ำลงไปเนี่ยนะแล้วก็ได้เป็นจุดโทษก่อนที่โมซาลาห์จะยิงเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าไม่โดนกระทั่งใบเหลืองเลยได้แค่จุดโทษตามหลักมันน่าจะเป็นโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นก็คือจุดโทษแล้วก็ใบเหลืองหรือใบแดงอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะจ๊ะแต่ล่าสุดพอไม่เป็นแบบนั้นปั๊บเนี่ยนะก็ทำให้เวอร์จิล ฟานไดค์เนี่ยสงสัยเหลือเกินแล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเอ้ยแปลกๆนะการตัดสินครั้งนี้ของ VAR เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยผู้เล่นไม่สามารถไปล้อมกรอบผู้ตัดสินหรือไปประท้วงได้เพราะประท้วงปั๊บโดนใบเหลืองจ้ะ ผู้ตัดสินมันบ้าอำนาจในนี่นะช่วงหลังนะโดยฟานไดค์ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า ในสนามเนี่ยนะทุกคนก็คิดถึงแบบนี้แหละแต่เราต้องระมัดระวังนะเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยจะไปล้อมกรอบผู้ตัดสินไม่ได้มันจะต้องโดนใบเหลืองหรือใบแดงอย่างที่เราทราบกันในกติกาใหม่เราก็คิดอยู่เอ๊ะทำไมปาสกาลโกรสถึงไม่โดนใบเหลืองสงสัยมากเลยทำไมไม่โดนลงโทษแต่สุดท้ายเราได้จุดโทษเรายิงเข้าไปก็โอเคแล้วแต่ผู้ตัดสินน่าจะแจกใบเหลืองหรือใบแดงบ้างแต่ไม่เป็นไรหรอกอย่างไรก็แล้วแต่เราต้องยอมรับการตัดสิน นั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปต่อที่จมครกตำนานกองหลังระดับโลกของพรีลิเวอร์พูลกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลยังไม่น่าจะได้ลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้เพราะยังขาด 2 ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งสำคัญเลยนั่นเองนะสำหรับซีซั่นนี้ของลิเวอร์พูลที่มาดีเหลือเกินนะจ๊ะแม้ว่า 8 นัดเนี่ยอยู่อันดับ 4 ของตารางแล้วก็ตามหลังพรรคก้าวไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เป็นจ่าฝูงอยู่ 3 คะแนนก็ตามนะก็ถือว่ามาดีมากแล้วแต่จมครกให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอไบรตัน 2-2 แบบนี้ก็บอกว่าเกอร์มองว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรืออะไรแบบเนี้ยมันยากอยู่นะพี่นะเพราะอะไรรู้ไหมมันน่าจะเป็นซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลจะต้องเสริม 2 ตำแหน่งเป็นอย่างน้อยนั่นคือกองกลางที่ยืนอยู่หน้าแผง back four หรือกองกลางตัวรับและอีกหนึ่งคนนั่นคือกองหลังนั่นแหละ 2 ตำแหน่งนี้จะช่วยลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้นนะและต้องเติมเต็มให้ได้ในตลาดรอบถัดไปมกรานี้หรือซัมเมอร์ที่จะมาถึงแล้วซีซั่นหน้าค่อยมาว่ากันกับเรื่องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะเพราะนั้นฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วล่ะเพียงแต่ว่าการแย่งแชมป์แบบจริงจังจะทำได้จริงเหรอนั่นคือจมครกก็ตั้งข้อสังเกตกับอดีตทีมรักของตัวเองนั่นเองนะจ๊ะซึ่งถ้ามองมาจริงเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงกองกลางทั้งแผงของลิเวอร์พูลเลยพวกแกฟาบินโญ่ย้ายไปใช่ไหมเฮนโดย้ายไปนะเตียโก้กันตาร่าก็มีการบาดเจ็บรบกวนตลอดเนี่ยทำให้พวกเขาได้อลิซิสแมคลิสเตอร์มาโดมินิกโซโบสไลมาได้ไรอันกราเฟนแบชมารวมถึงวาตารุเอนโดนี่ก็4คนแล้วนะแต่คาราเกอร์มองว่ามิดฟิลด์ตัวรับอาชีพอย่างฟาบินโญ่ที่หายไปเนี่ยคือจุดสำคัญที่ลิเวอร์พูลจะต้องหาคนมาอุดให้ได้นั่นเองนะเพราะทั้ง4คนที่เสริมเข้ามาไม่มีใครเป็นมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติซักกับคนเดียวเลยนะอ้าวทีนี้ก็ไปดูกันที่หงผีเสียปึกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างแล้วกันล่าสุดหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวินเนี่ยนะตำนานแบ็คขวาของแมนยูไนเต็ดก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แสดงทัศนะหลังจากผ่านมา 2 เดือนตรงนี้ในช่วงพรีเมียร์ลีกที่เปิดฤดูกาลมาบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะจะไม่ติดท็อป 4 ในซีซั่นนี้นะแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยคือเต็งแชมป์อันดับ 3 ที่ดูดีกว่าพรรคก้าวไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำไปส่วนอีก2ทีมนั่นคือซิตี้กับอาร์เซนอลที่เขาเบียดแย่งกันมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะโดยเนวิลให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเนไม่คิดว่ายูไนเต็ดจะติดท็อป 4 นะหรือว่าติดอันดับ5ด้วยซ้ำไปนะการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในบ้านแบบช่วงทดเจ็บเนี่ยมันหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้โอเคขนาดนั้นนะตรงกันข้ามเลยปัญหามันยังรออยู่อีกเพียบเลยฟอร์มตกหนักมากนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมก่อนหน้าจะเปิดฤดูกาลเนี่ยนะเนมองว่ายูไนเต็ดจะเป็นเต็ง3ในการลุ้นแชมป์แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละปัญหาใหญ่คืออะไรรู้ไหมองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าเนี่ยนะปรับตัวกับทีมได้ไม่เร็วพอและความไม่เสถียรหรือความวุ่นวายขายปลาช่อนความไม่โฟกัสของทีมมันก็เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองกันไปจริงแล้วเนี่ยนะลิเวอร์พูลมีโอกาสเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้มากกว่าสเปอร์ด้วยซ้ำไปนะและอาริซงก็เป็นประตูที่เก่งมากๆเลยและช่วยให้ลิเวอร์พูลอยู่ในเกมได้หลายต่อหลายเกมและเซฟประตูได้ดีมากเปิดเกมได้ดีมากแนวรุกเองก็โอเคแต่ลิเวอร์พูลไม่น่าจะเป็นแชมป์หรอกเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยนะมันยังมีอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ที่เป็นเต็ง1เต็ง2อยู่แต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะดีกว่าแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เพราะว่า JK เยนคล็อปคือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก อวยกันแบบคมๆเลยจ้ะกลัวพี่ๆทัวร์ไปลงเหมือนกันนี่เนวิลใช่ไหม อ่ะไปต่อกันที่เป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างแล้วกันนะล่าสุดออกมาบอกเลยบอกโอ้โหมีความสุขตลอดเลยที่ได้กลับไปที่อิตาลีไม่ว่าจะกลับไปเที่ยวกลับไปหาเพื่อนสมัยที่เขาเป็นผู้เล่นเขาก็เคยลงเล่นให้กับเบรชชาแล้วก็โรม่าทีมดังแห่งอิตาลีนั่นเองนะและทีนี้มันก็เลยมีกระแสข่าวด้วยแกว่ามีข่าวว่าเป๊ปจะเลิกคุมซิตี้แล้วไปคุมยูเวนตุสในอิตาลีหลังจากหมดสัญญาฉบับปัจจุบันที่จะหมดลงในปี 2025 นั่นเองซึ่งยดำบอกว่าไม่ต้องรอสัญญาหมดไปเลยยูเวนตุสช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปเลยไปเลยออกได้ออกเลยรีบออกเลย <laughs> พวกกูจะได้สบายใจหน่อยไม่ไหวแข่งกับมึงไม่ไหวเหมือนกันนะบ้าบอคอแตกโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่ายูเว่เหรอก็ไม่เคยติดต่อมาหาเป๊ปนะแต่ว่าเป๊ปบอกแบบนี้อาหารอิตาลีโคตรอร่อยเลยและส่วนเป๊ปจะเป็นโค้ชให้กับทีมไหนไหมไม่รู้สิก็คิดกันไปพูดกันไปนะแต่เป๊ปแบบชอบประเทศอิตาลีมากเลยและเป๊ปก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนอยู่บ่อยๆตั้งแต่สมัยเป๊ปเป็นผู้เล่นเป๊ปก็รักที่นี่อยู่แล้วอาหารอร่อยอิตาลีเอาถ้าเห็นแกกินแบบนี้ย้ายเลยเป๊ปไปคุมยูเวนตุสคุมทีมอะไรก็ได้ซาซูโอโลอะไรเลจิน่าอะไรก็ได้ไปคุมนั่นไม่ต้องคุมแล้วซิตี้พออ้าวทีนี้ไปดูกันที่ทีมที่โอ้โหเอาชนะซิตี้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ8ปีในถ้วยพรีเมียร์ลีกเลยนะสำหรับไอ้ปืนใหญ่ไฟพะเนียงอาร์เซนอลจากประตูโทนของกาเบรียลมาติเนลลี่นั่นเองนะตัวรุกทีมชาติบราซิลนะจ๊ะโดยมิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของทีมเนี่ยบอกเลยโอ้โหมาติเนลลี่เนี่ยมุ่งมั่นที่จะลงเกมนี้มากๆแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนในก่อนหน้านี้ก็ตามแต่ก็ถือว่ากลับมาได้อย่างเร็วเกินคาดแล้วก็ลงไปทำประตูชัยกับทีมได้ในนาทีที่86นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยมาติเนลลี่มีอาการบาดเจ็บเบคอนลูกทุ่ง <laughs> แฮมสตริงรบกวนแล้วก็ไออาการแบบเนี้ยมันต้องพักนานๆและพักให้หายชัวร์ไม่งั้นเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเจ็บซ้ำปรากฏว่ามาติเนลลี่บอกกับอาร์เตต้าและทีมแพทย์บอกผมไหวขอผมลงไปเถอะแล้วสุดท้ายก็ยิงประตูได้จริงอาร์เตต้าก็บอกแบบนี้บอกว่าต้าก็คุยกับน้องมันนะแล้วต้าก็บอกน้องมันบอกน้องลี่น้องลี่ไม่น่าได้ลงสนามมาเกมซิตี้นะเพราะว่านายยังไม่น่าจะหายเจ็บหรอกมันเร็วเกินไปแต่น้องลี่ก็บอกว่าบอสลี่พร้อมแล้วลี่ขอลงสนามลี่ขอโอกาสกันแล้วกันสุดท้ายเลยนะเขาก็ลงสนามไปแล้วก็ทำประตูชัยให้เราได้จริงถ้าเทียบสภาพจิตใจกับอายุของเขาที่ยังน้อยอยู่นะถือเป็นเรื่องดีมากที่เรามีนักเตะอย่างกาเบรียลมาร์ติเนลลี่อยู่ในทีมเปลี่ยนเกมได้สร้างชัยชนะให้กับเราได้จริงๆนะฮะ ก็ชมกันไปถือว่าจิตใจยอดเยี่ยมนะเจ็บเล็กเจ็บน้อยนี่ไม่แคร์เลยขอลงสนามเพื่อทีมไว้ก่อนร่างกายตัวเองจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปรักษาเอาแต่ล่าสุดก็ถือว่าอาการบาดเจ็บหายเป็นปลิดทิ้งแล้วสำหรับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะจ๊ะเยี่ยมเยี่ยมอ่ะไปต่อที่สาริกาซาอุดีกันมาแล้วกันนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่บุกเสมอเวสต์แฮมขุนค้อนของเดวิดฮามอยได้ 2-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่มีอาการบาดเจ็บของอเล็กซานเดอร์อิซักศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนมารบกวนทำให้ทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมคนเก่งเนี่ยก็กังวลเหมือนกันว่าจะหายเจ็บในช่วงฟีฟ่าเดย์กลับมาลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลเจอกับพาเลสในช่วงเบรกฟีฟ่าไปหรือเปล่าทันไหมอะไรแบบนี้นั่นเองนะโดยอิซักเนี่ยมีการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะเล่นไม่ไหวเลยต้องส่งคารัมวิลสันลงไปแทนอะไรแบบนี้ก็ทำให้เอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า น้องซักเนี่ยส่งสัญญาณมาที่ข้างสนามบอกเล่นไม่ไหวแล้วเพราะว่า มีอาการเจ็บเล็กน้อยก็ทีแรกคิดว่าน่าจะไหวแต่สุดท้ายน้องมันไม่ไหวก็เลยต้องเปลี่ยนคารัมวิลสันลงไปแต่ก็อยากจะใช้กรณีฉุกเฉินนะแต่ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวลงไปก็เดี๋ยวรอดูแล้วว่าจะ หายเจ็บทันหรือเปล่านะก็น่าผิดหวังที่เขามีอาการบาดเจ็บแต่ว่าก็หวังว่าเราจะทำได้ดีจนเขาฟิตพอในเกมที่จะเจอกับพาเลสก็แล้วกัน ไปนอนนะเอ็ดดี้หาวไปนอนอ่ะไปต่อที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกันบ้างแล้วกันล่าสุดหลังที่ยะดำเคยเซาซีให้ฟังไปว่าคารุมิโตมะเนี่ยนะปีกทีมชาติสเปน ปีกทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยต่อสัญญาระยะยาวอีก 5 ปีไปกับไบรตันแล้วและรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 80,000 ปอนด์เนี่ยแต่ฟุตบอลอินไซเดอร์ก็รายงานออกมาเพิ่มเติมหลังจากต่อสัญญาไปเรียบร้อยของมิโตมะว่าไบรตันพร้อมจะปล่อยตัวมิโตมะออกจากทีมเว้ยที่ต่อสัญญาเพราะอะไรรู้ไหมต่อเพื่อให้ค่าตัวมันพุ่งให้มันมีสัญญาระยะยาวไอ้มูลค่าของตัวมิโตมะมันจะได้สูงขึ้นและวางค่าตัวมิโตมะไว้ที่70 ล้านปอนด์และพร้อมขายถ้าใครยื่นข้อเสนอราคานี้มาให้ไบรตันพิจารณานั่นเองนะโดยมิโตมะเนี่ยย้ายมาอยู่กับไบรตันเนี่ยจากคาวาซากิฟอนตาเร่เมื่อปี 2021 ตอนนั้นค่าตัวแค่ 2.5 ล้านปอนด์คือเอาง่ายๆถ้าขาย 25 ล้านปอนด์กำไร 10 เท่าขาย 50 ล้านปอนด์กำไร 20 เท่านี่จะขาย 70 ล้านปอนด์ถึง 75 ล้านปอนด์ก็กะกำไร 30 เท่าอะไรแบบนี้สำหรับไบรตันนะโดยมิโตมะเนี่ยถือว่าฟอร์มการเล่นร้อนแรงมากฤดูกาลที่แล้ว 41 นัดยิงไป 10 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ส่วนซีซั่นนี้ก็ยังร้อนแรงต่อเนื่อง 11 นัดในทุกรายการนะยิงไป 3 ประตูกับ 4 แอสซิสต์นั่นเองนะแล้วก็ถือว่าเป็นนักเตะที่โดดเด่นเหลือเกินในช่วง 2 ปีที่ผ่านมากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเอารอดู 70 ล้านปอนด์อาจจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ซื้อได้ซึ่งก็คือ ไม่ใช่พ่อใครอาจจะเป็นทีมที่มีเงินไงเขาตกเป็นข่าวกับซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะเอาไปกันที่ตำนานสุกรโลกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเวนรูนั่น <laughs> เวนรูนี่นะจ๊ะอดีตดาวยิงตีระเบิดของแมนยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะว่างงานและแยกทางจาก DC United ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แล้วก็กลับมาพักที่อังกฤษและเตรียมจะเข้ารับงานผู้จัดการทีมคนใหม่ของเบอร์มิงแฮมซิตี้เว้ยแม้ว่าตอนนี้จอห์นอูสเตสเนี่ยนะกุนซือปัจจุบันของเบอร์มิงแฮมจะทำผลงานได้ดีอยู่อันดับ 6 ของแชมเปี้ยนชิพเนี่ยนะหลังจากเล่นไป 11 นัดแต่บอร์ดบริหารของเบอร์มิงแฮมมองว่าทำผลงานเขาเรียกทำสไตล์บอลไม่ดีไม่เข้ากับสิ่งที่เขาต้องการก็เลยเตรียมจะปลดอุสเตสและแต่งตั้งเวนรูนี่เข้ามาทำงานนั่นเองก็ต้องรอดูเพราะรูนี่เองเคยคุมดาร์บี้ที่ประสบวิกฤตการเงินตั้งแต่ปี 2020-2021 นะแล้วก็พาดาร์บี้เนี่ยเล่นได้อย่างวิ่งสู้ฟัดแม้จะโดนตัดแต้มตกชั้นอะไรแล้วแต่แฟนๆก็ยังเชื่อมือเขาแล้วก็มองว่าการจัดการทีมของรูนี่ถือว่ายอดเยี่ยมและโดดเด่นมากๆอ้าวรอดูจะได้กลับมาทำงานในอังกฤษอีกรอบหรือเปล่าสำหรับวัสซ่าเวนรูนี่สุกรโลกันกับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะจ๊ะอ่ะไปกันที่เพื่อนซี้ของเวนรูนี่อย่างคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างกันแล้วกันนะล่าสุดยังคงโลดแล่นอยู่กับอัลนาเซอร์ในซาอุดิโปรลีกนะแล้วก็ลงสนามไป 30 เกมในทุกรายการเนี่ยนะยิงไป 25 ประตูแล้วก็ 8 แอสซิสต์แล้วในวัย 38 ปีแล้วก็เป็นกัปตันทีมของอัลนาเซอร์ด้วยนั่นเองนะปัจจุบันเนี่ยอัลนาเซอร์ก็อยู่อันดับ 3 ในซาอุดิโปรลีกตามหลังอัลทาวอนแล้วก็อัลฮิลานอยู่นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่าจะอยู่กับซาอุจะอยู่อัลนาเซอร์นานแค่ไหนล่าสุดก็แจ้งไปยังบอร์ดบริหารของอัลนาเซอร์แล้วว่าต้องการต่อสัญญากับสโมสรยาวเลยจนถึงปี 2027 นั่นเองนะก็ต้องรอดูคือทางด้านของอาลีอัลฮาบีเนี่ยนักข่าวชาวซาอุก็รายงานข่าวนี้บอกว่าอินี่โรนัลโดนะจ๊ะนะจ๊ะก็แจ้งไปยังผู้บริหารของอัลนาเซอร์แล้วว่าอยากจะต่อสัญญายาวถึงปี 2027 เลยเพราะโรนัลโดเองอยากเล่นบอลโลก 2026 นะแล้วก็ค่อยอำลาฟุตบอลไปก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงซึ่งถ้าเกิดถึงฟุตบอลโลกครั้งต่อไป 2026 ที่อเมริกาเม็กซิโกแคนาดาเป็นเจ้าภาพเนี่ยโรนัลโดจะมีอายุ 41 ขวบนั่นเองซึ่งดูจากสภาพร่างกายเล่นไหวนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสัญญายาวฉบับนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นเองนะจ๊ะกับอัลนาเซอร์นะเอาไปกันที่หนึ่งเรื่องที่ดำเสียดายนะเป็นแค่ความเสียดายส่วนตัวไม่ได้มองถึงรายละเอียดปลีกย่อยอะไรใดๆทั้งสิ้นนั่นคือเรื่องการย้ายทีมของแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษที่ย้ายจากพรรคก้าวไก่ท็อตแนมสเปอร์ไปอยู่กับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดอูลี่เฮอร์เนสประธานกิตติมศักดิ์ของบาเยิร์นเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าบาเยิร์นไม่ได้ใช้เงินทะลุหลัก100 ล้านยูโรตามที่เป็นข่าวในช่วงแรกเพราะใช้เงินซื้อเคนมาแค่95 ล้านยูโรหรือประมาณ82 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะซึ่งเจ๊ดำมาคิดนะคือเจ๊ดำมาชอบรัสมุสฮอยลุนนะไม่ได้แบบจะด้อยค่าน้องมันในวัย 20 ปีค่าตัว 72 ล้านปอนด์แต่แฮร์รี่เคนอ่ะยิงประตูเป็นไฟพเนียงเลย 82 ล้านปอนด์แพงกว่าแค่ 10 ล้านปอนด์ตัดเรื่องค่าเหนื่อยเรื่องอะไรทิ้งนะเสียดายแค่นั้นแหละเฮอร์เนสได้สัมภาษณ์แบบนี้กับ B24 สื่อในเยอรมันเขาบอกว่าเราจ่ายเงินไปเนี่ยนะเพื่อซื้อน้องเคนที่ไม่หมวยเนี่ยแค่ 95 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะแล้วก็ไม่ได้จ่ายเยอะแบบที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ตอนนี้เรามีอะไรให้ทำอีกหลายอย่างแล้วเราจะทำให้บาเยิร์นกลับมาเป็นทีมที่มีเสถียรภาพมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนั่นคืออูลี่เฮอร์เนสให้สัมภาษณ์เรื่องนี้จะได้เสียดายเนาะไปต่อที่บิ๊กตู้โรเมลูลูกากูศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมของโรม่ากันบ้างล่าสุด 8 นัดในทุกรายการให้กับโรม่ายิงไปแล้ว 7 ประตูเจ้าตัวก็เลยมาเปิดเผยความลับบอกว่าเขาเนี่ยนะเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีกับโชเซ่มูรินโญ่กุนซือ The Special One ของโรม่านั่นเลยทำให้ฟอร์มมันโดดเด่นแบบนี้นะโดยก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวมีปัญหากับทั้งอินเตอร์ทั้งยูเวนตุสไม่ได้ย้ายสักทีโรม่าเลยยื่นมือมายืมตัวจากเชลซีไป 1 ฤดูกาลและมีออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่ 37 ล้านปอนด์นั่นเองเพราะว่าเชลซีเนี่ยเซ็นสัญญาลูกากูยาวถึงปี 2026 เลยแต่ไม่มีใครสู้ค่าตัวระดับ100 ล้านไหวก็เลยลดลงมาเหลือแค่37 ล้านปอนด์เท่านั้นลูกากูให้สัมภาษณ์แบบนี้นะหลังจากที่ยิง2ประตูช่วยทีมเอาชนะกายารีได้ 4-1 นะเขาบอกว่าตู้เนี่ยมีความมืออาชีพสูงมากนะก็ฝึกซ้อมอยู่ตลอดอะแม้ว่าตู้จะไม่ได้ลงเล่นช่วงซัมเมอร์ก็ตามนะคนก็พูดกันไปเรื่อยลือกันไปเรื่อยเรื่องของตู้นะแต่ตู้ไม่แคร์เลยตู้ใช้ผลงานในสนามเป็นคำตอบนะตู้มีความสุขมากกับสถานการณ์ของตู้ที่โรม่าตอนนี้และหวังว่าจะแบบนี้ไปเรื่อยๆตู้กับพี่มูเนี่ยนะมีความสัมพันธ์ที่พิเศษกันมาโดยตลอดเลยเราลึกซึ้งกันมากเรากอดเราจูบเฮ้ยคนละอย่างแล้วนั่นแหละเรารู้จักกันเป็นอย่างดีพี่มูเองก็รู้จักครอบครัวตู้ตู้เองก็สนิทกับครอบครัวพี่มูเพราะฉะนั้นเนี่ยนะพี่มูเนี่ยแหละคือคนสำคัญที่ช่วยให้ตู้เนี่ยกลายมาเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีในตอนนี้นะแต่พี่มูเองก็เข้มงวดเหมือนโค้ชคนอื่นนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วตู้เองเนี่ยแหละที่ต้องการพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพสูงต่อไปเอาตามนั้นจ้ะฟอร์มดีพูดอะไรก็ดูดีไปหมดจ้ะพี่ตู้จ๋าเอาไปดูกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่จะทำอ่านแล้วก็โต๊ะกระจายเหมือนกันสำหรับเดวิดเบคแฮมนะเทพบุตรสุดหล่อตำนานของแมนยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษซึ่งล่าสุดตกเป็นข่าวว่าเตรียมรับข้อเสนอนะจากกลุ่มทุนฝั่งตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นชีคจัสซิมจากซาอุดิอาระเบียหรือจะเป็นกลุ่มทุนจากกาตาร์เพื่อเข้ามาเจรจาและซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมที่เขารักมากๆนั่นเองนะคือง่ายๆว่าเปิดตัวเลยว่าจะเป็นตัวแทนหรือเป็นเอเย่นระดับนานาชาติเพื่อจะมาทำภารกิจการเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดให้สำเร็จนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะแมนยูไนเต็ดก็มีชีคจัสซิมจากซาอุถูกไหมมีเซอร์จิมแรดคลิฟจากอังกฤษนะกลุ่มทุนเอเนออสแต่ตระกูลเกลเซอร์มันก็ยังไม่ยอมขายทำให้เบคแฮมเนี่ยก็รับงานนี้จากกลุ่มทุนจากซาอุและกาตาร์เพื่อมาเจรจาเพิ่มเติมในกรณีที่จะเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดให้สำเร็จนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะเพราะนี่เป็นรายงานจาก Talk Sport ก็ฟังหูไว้2หูก็แล้วกันเขาบอกว่ากลุ่มทุนจากซาอุโดยชีคจัสซิมเนี่ยก็ติดต่อมายังเบคแฮมบอกเฮ้ยช่วยมาล็อบบี้หน่อยว่าตระกูลเกลเซอร์มันดื้อเหลือเกินส่วนกาตาร์เองก็พร้อมใช้งานเบคแฮมอีกรอบหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้เคยใช้เบคแฮมเนี่ยมาโปรโมทฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพแล้วประสบความสำเร็จอย่างดีมาแล้วนั่นเองเอารอดูนะว่าเบคจะทำได้ดีแค่ไหนกับเรื่องการดีลขายทีมแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะมาดูกันที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันบ้างฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้จะไปเยือนจอร์เจียและเอสโตเนียนั่นเองล่าสุดไม่มีหลายผู้เล่นที่ติดทีมไปเพราะว่าต้นสังกัดเขาไม่ปล่อยตัวนะทำให้มาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำเนี่ยก็ต้องแต่งตั้งกัปตันทีมคนใหม่แล้วก็ไปตกที่บังและกฤษดากาแมนนั่นเองนะจ๊ะโดยมีบดินทร์ผาลาแล้วก็เอเลสดอเลาะเป็นรองกัปตันทีมนะโดยมาดามแป้งให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าปกตินะคะตำแหน่งกัปตันทีมเนี่ยก็จะเป็นโกอุ้มธีรทรหรือว่าเมสซี่เจชนาทิพย์สงกระสินนะคะแต่ชุดนี้ไม่มีนักเตะทั้งคู่เลยค่ะขาดผู้เล่นไปหลายรายแป้งก็เลยปรึกษากับมาโน่แล้วก็เห็นตรงกันว่ากฤษดากาแมนนี่แหละค่ะเหมาะสมที่สุดเป็นผู้เล่นตัวหลักตลอด2ปีที่ผ่านมาคุ้นเคยกับทีมเป็นอย่างดีแล้วก็ทำหน้าที่กัปตันอยู่แล้วที่สโมสรชลบุรีนะคะมีความเป็นผู้นำสูงมากเลยแป้งก็เลยตั้งกฤษดาเป็นกัปตันทีมรองกัปตันก็คือบดินทร์ผาลากับเอเลสดอเลาะนะคะก็เชื่อว่าทุกคนจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันและทำผลงานให้ดีที่สุดเชื่อแป้งนะคะเอาตามนี้นะสำหรับกัปตันทีมชาติไทยคนใหม่นะจ๊ะก็จะเยือนจอร์เจีย 12 ตุลาคมนะแล้วก็เยือนเอสโตเนีย 17 ตุลาคม 2 นัดเตะเวลาเดียวกัน 5 ทุ่มตรงเวลาประเทศเรานะประเทศไทยนี่แหละถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีทั้ง2เกมจ้า อ้าวทีนี้ไปดูกันที่มาโน่โพกิ้งกันบ้างนะเจ้าตัวให้สัมภาษณ์บอกว่าแอบเสียดายเหมือนกันที่น้องลูกโซ่นิโคลัสมิเกลเซนแบ็คขวาทีมชาติไทยเนี่ยถอนตัวออกไปเพราะว่ามีการบาดเจ็บรบกวนนั่นเองนะแต่มาโน่ก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ให้น้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้หายก็แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิเกลเซนมีอาการบาดเจ็บกับโอเดนเซ่ก็เลยทำให้ต้องถอนทีมชาติไทยออกไปนั่นเองมาโน่ให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้เราเรียกตัวผู้เล่นมาหลายคนไม่ได้ในกรณีนี้แล้วล่าสุดนี่มิเกลซันเจ็บก็เลยบอกว่าเสียดายเหลือเกินกับมิเคลซันนี่ก็ให้เขาพักรักษาตัวก็ถอนตัวไปไม่เป็นไรโนทำงานตรงนี้มา2 ปีแล้วก็เรียกนักเตะมาเก็บตัวทุกคนอยากลงเล่นตอนนี้ทุกคนมีศักยภาพแล้วก็มีคุณภาพกระหายมากเลยกินน้ำก่อนไหมไม่ใช่กระหายชัยชนะอยากจะลงเล่นนะมิเกลซันต้องพักรักษาตัว 2-3 สัปดาห์ไม่เป็นไรเรามี22 คนเราก็ลุยกัน22 คนตามนั้นเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็หวังว่าแฟนบอลจะรอเชียร์พวกเราตามนี้นะคือมาโน่โพกิ้งกับการคุมทีมชาติไทยดวลกับจอร์เจียและเอสโตเนียในฟีฟ่าเดย์ช่วงนี้นะจ๊ะอันนี้ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ไม่ใช่สิเที่ยงวันทันเห็ดฟางนะจ๊ะสำหรับเที่ยงวันอังคารแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานด้วยกันแล้วกันไอ้วู ปิดคลิปแล้วเห่าทำไม <laughs> นั่นแหละแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะอีไข่หลอดนะเหมือนเดิมจ้าเจอหน้ากันก็อวยพรกันแบบนี้ <laughs> อะไรแล้วก็ให้พวกกันมีความสุขมากๆแล้วกันนะแล้วก็เจออะไรยากๆยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วก็มาเจอกันได้ใหม่นะกับ <laughs> เรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าส่วนวันนี้ไปเว้ย